ร้อนขนาดไหนแต่กองละครธรณีนี่นี้ใครครองก็ยังได้เห็นรอยยิ้มของคู่ฮอต Nadech Yaya เสมอๆแม้ล่าสุดจะต้องควงกันไปถ่ายฉากสำคัญอะไรรักหน้าหลุมฝังศพคุณย่าในจุดสูงสุดของเขาใหญ่ก็ตามสภาพทั้งคู่ไม่ต่างจากแผงโซลาร์เซลล์รองรับเปลวแดดร้อนเปรี้ยงแต่ทั้งคู่ก็รวมพลังส่งอารมณ์โศกเศร้าตัดพ้อต่อว่าให้ผ่านกันไปได้แบบรวดเร็วเพราะสภาพของผู้กำกับป้าแจ๋วไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะหลังจากพาเด็กๆตะลุยร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำตัวจะระเบิดเพราะอากาศที่เขาใหญ่ร้อนระอุจริงๆสภาพตอนนี้เหลือแต่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นเท่านั้นแม้ต้องทำงานแข่งกับเวลาและอากาศเดือดแต่ทั้งหมดก็ประกาศว่าพร้อมส่งละครน่ารักสดใสแฝงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทันทีที่รู้มาว่ามีคิวลงจอช่องสามเร็วๆนี้ Nadech Yaya ทำหน้าตื่นเต้นไม่แพ้แฟนละครเลยละค่ะ
ว้าว
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับธรณีนี่นี้ใครครองนะครับผมอาทิตย์
หนูค่ะ ดารุณีค่ะค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะ on air เร็วๆนี้แล้ว
ใช่
ว้าว
โอ้โหไงก็อยากจะฝากให้แฟนๆทุกๆคนนะครับแฟนๆช่องสามนะครับให้ติดตามกันด้วยแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันครับผมตอนนี้ก็ใกล้จบแล้ว อีกไม่กี่คิวจะ
ใช่ วันนี้ปิดกล้องแล้วค่ะ
ปิดกล้องแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใช่วันนี้มาเรามาถ่ายฉากจบที่นี่นะฮะเมื่อกี้สะกิดพี่ทำไมครับ
ใช่ พี่เขาบอกให้พูดมาวันนี้ปิดกล้องมาพูดอยู่ได้ว่าอีกคิวอีกกี่คิว <laughs> ดูชิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ปิดไม่ปิดวันนี้ไม่ได้ปิดกล้องวันนี้เป็นฉากจบเอาใหม่เอาใหม่ อ่าอ่าตอนนี้ก็นะ วันนี้ก็มาถ่ายฉากจบกันที่นี่นะครับผมก็อีกไม่กี่คิวก็จะปิดกล้องแล้ว
ฝากด้วยนะคะ